ท้องร้องแล้ว
Incompetent.
นี่ไงเฮียแบนเย็ดแม่ คือกลัว Bone Plate มาทุกครั้งคือเจอแบนทุกครั้งไอ้สัส
หลังเอา second wind มา
ไอ้เครื่องบินมาแตกไอ้เหี้ย
Submit.
เฮ้ย
เร็วเกิน
คือ ก็ดีแหละได้ first blood แต่เขาแลกได้อะแกงแพงที่ไป late game ได้ไวเนี่ยมันคุ้มจริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้
I could kill them all,
ตายไง
be far crueler to show them that I am right.
ไม่ตายไม่ตายไม่ ตาย
คือแบนแล้วมันแบบหน้าเมียดล้นเกินอ่ะ
จริง
เสียแฟดก็จะ
auto attack ก็คือดันเลนได้แล้วเหรอวะ
Tell me again all the crimes I've committed,
เจมมึง ยิง creep ไปเลยเว้ยเอา cooldown skill หนึ่งอะ
and I'll tell you the price of
เฮ้ย เจมกูว่าเรากลับบ้านกันดีไหม โอ้ยเหี้ยมึงก็แรงเกิน skill กูนี่ก็เบาเหลือเกิน
เพิ่งโดน nerf มาต้องทำใจหน่อย
A riddle wrapped in a mystery, hidden within us all.
ใครบอกลิเลียอะไรแกงแพงนะ
ว่าแต่ละไฟรอบที่แล้วมันไม่ได้ใช้แฟตหรอ
มันกาก
มันไม่ได้ใช้อีกไหนหรอ มาเจมส์กลับเถอะ
ลิเลีย top นี่คือไม่ต้องตีปกติก็ได้อะแบบเดินวนๆดูจากสภาพแล้วน่าจะ
There is always a choice.
เดินไปตีปกติใส่เขา
The truth is acceptable.
อยากตีถังหรือเปล่า
คือให้มันระเบิดถังไปเถอะยังไงก็ระเบิดไม่โดนอ่ะถ้าแบบแง้นดีๆอ่ะ
Would they even stand if they knew?
มานี่
เยอะเลยอะ
เอาเหี้ยแล้วป่าเราไปไหนอะ
ป่าเรา
ฟาร์มโกเลมอยู่
คิดว่าจะฆ่าได้จริง
เหมือนจะ จริง
I cannot lead if I allow fools to stumble about.
นี่เขารอมึงอยู่นะ
ยังได้เลยนะ
Like your own war. The ends of
สวย
Blind.
คือกูก็เห็นมึงมายืนรอ
นั่นแหละนัดคือสิ่ง
จะบอกนะว่าพวกมึงก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
ใช
ใช่
่
สไลด์ยัดปะเนี่ย
เพราะมีเรื่องกันบังอีก
ไอ้เหี้ยมันกด E ไม่ติดอ่ะ
ไม่ได้โดน
เย็ดแม่แตกเฮ้ย thank you เจม
อ๋อติดแกงแพงอีกแล้ว
เจมถอยได้ไหม
Strength is the only teacher.
ไอ้เหี้ยเราโดนยังไงวะนะ
นี่ไงเราเรียกเพื่อนมาเอาแล้วตัวเองวิ่งหนี
You go to die before my
โดนได้ยังไง
ไอ้เหี้ยกูไม่หกอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เราก็ไม่พบ
เขาแก๊งแบบว่า คิวเยอะกว่า CS น
Shadows of our enemies are cast by a raven's wings.
ำนอกจากนั้นคือฝั่งเรายังสมัยไม่ครบด้วย
กูหกนะแต่กูเข้าไปตอนนี้กูน่าจะตายอยู่ดีอะ เจมกลับเถอะ
มีคนไป เห็นหน้าแม่งใน minimap แล้วแบบหน้าอย่างกับอาเฟ
ฮัลโหล
พี่พวกผมไม่ได้นะ
Am I reborn?
เหมือนว่าจะได้เก็บศพ
อะไรครับเนี่ย เวลเวสฝั่งเราไม่เคยได้ดีอ่ะ
I was born patrician. I became a slave.
ตายเหี้ยแจกแบนกูด้วยสัตว์
แตก อุ้ย
ไอ้น็อต
I peer.
หิวอยู่
โชคดีไปนะมึง
แหม่
To redraw an eye, rather.
ไม่พักข้างบนน่ะไม่พักหลังจาก first blood อ่ะ
เลนล่านี่ก็ไม่พัก
สวย
ใส่โลให้ยังจะตาย
กูมีอีกไงนะมันตายไปแล้ว
คือตอนแรกก็รู้แล้วว่าคือหกแล้วเหรอ แดกอยู่ตัวเดียว
เกมกูว่ากูกลับไปเอาเอเวอร์ฟอร์จะเอาอ่ะค่อยมา
Because they
โดสกลับไม่ได้แล้ว
ลงไปช่วยไม่ได้อะ
แรงเกิน
กูมาทำไม
ตีเข้าไปกว่า
อาลีด้วย
เนี่ย
นี้
อาลีด้วยมีอาลีด้วย
นัตตี้นัตตี้ไม่ดีนัตตี้
ตีเข้าไปกว่านี้
เฮ้ย กูไม่น่ามาเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ไป
มันจะดองอันตีทำไมวะ
อันนี้คือเขารออะไรวะ
They think they have won.
ขอบคุณ
เหมือนได้ยิน
เบลเวทเราไม่เคยจะทำอะไรได้เลย กี่เกมละสามเกมติดทำอะไรไม่ได้เลย